Yz หนึ่งหนึ่งหก ครับ สูง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อายุ เจ็ด เดือน ยังไม่ได้ให้กินอาหารข้นนะครับ วันนี้ฝนตก เกิดจากแม่ขาวครับ แม่นี้ผสม เอช เค เจ็ดเจ็ดเก้า ไว้ครับ ได้หนึ่งเดือนพอดี กะว่าอีกสักหนึ่งเดือนผมจะตรวจท้องดูว่าท้องไหม ผอมครับ ไม่ค่อยมีเวลาดูแล